Hello everybody, how are you today? I'm fine, thank you. And you? สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน พบกันอีกแล้วค่ะกับคุณครูอัญชลีนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษของเราจะเรียนกันในเนื้อหาเรื่อง Occupation Occupation มีความหมายว่าอาชีพค่ะ เวลาที่เราอยากจะสอบถามว่าคุณทำอาชีพอะไร สามารถถามได้ดังนี้นะคะ What do you do? What do you do? คุณทำอาชีพอะไร เวลาตอบก็ง่ายๆเลยค่ะ I am a dot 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 ในส่วนที่ว่างเอาไว้ก็ให้นักเรียนเติมชื่ออาชีพนั้นๆลงไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าถามคุณครูอัญชลี What do you do? คุณครูก็จะตอบว่า I am a teacher. ลำดับถัดไปค่ะ คุณครูจะมีรูปภาพให้นะคะ แล้วก็มีประโยคคำถาม What do you do? What does he do? หรือ What does she do? นะคะ ขึ้นอยู่กับประธานในแต่ละประโยคนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามคุณครูนะคะว่าในรูปภาพนั้นเขาประกอบอาชีพอะไรกันค่ะ รูปที่หนึ่งค่ะ What does he do? เราใช้ he เพราะว่าคนในรูปเป็นผู้ชายนะคะ รูปที่หนึ่งเป็นอะไรคะเด็กๆ He is a doctor. เขาคือคุณหมอนะคะ รูปถัดไปค่ะ What does he do? ในรูปนี้เป็นอะไรคะ บุรุษไปรษณีย์ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ He is a postman. Postman แปลว่าบุรุษไปรษณีย์นะคะ รูปถัดไปค่ะ รูปนี้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงค่ะเด็กๆ ดังนั้นประธานของประโยคเราก็จะเปลี่ยนเป็น she นะคะ จะถามได้ว่า What does she do? ผู้หญิงในรูปทำอาชีพอะไรคะ She is a singer. S I N G E R singer แปลว่านักร้องค่ะ รูปถัดไปค่ะ What does he do? What does he do? He is a soldier. He is a soldier. เขาเป็นทหารนะคะ S O L D I E R อ่านว่า soldier คำนี้จะเป็นคำพิเศษนะคะ ไม่ออกตัว D นะคะ จะออกเป็นเสียง J soldier นะคะ รูปถัดมาค่ะ What does he do? He is a gardener. Gardener แปลว่าชาวสวนค่ะ รูปถัดมาค่ะ What does he do?
ในรูปนี้เป็นพนักงานดับเพลิงใช่ไหมคะ พนักงานดับเพลิงเราจะสามารถเรียกได้ สอง แบบนะคะเด็กๆ แบบที่หนึ่งค่ะ He is a fireman หรือแบบที่สองค่ะ He is a firefighter ทั้งสองคำแปลว่าพนักงานดับเพลิงนะคะ รูปถัดไปค่ะ What do they do คุณครูมีประโยคพิเศษนะคะ ใช้ they เป็นประธานเพราะว่าในรูปนี้มีหลายคนนะคะ เราเลยใช้ they นะคะ What do they do พวกเขาเหล่านี้ทำอาชีพอะไรคะ They are chef พวกเขาเป็นพ่อครัวแม่ครัวนั่นเองค่ะ รูปถัดมาค่ะ What does she do ผู้หญิงในรูปนี้ทำอาชีพอะไรคะเด็กๆ She is a teacher เธอเป็นคุณครูถูกต้องไหมคะ มีใครว่าคุณครูไม่ใช่คุณครูบ้างเอ่ย นักเรียนสามารถเข้าไปรับชมนะคะคำศัพท์เพิ่มเติมได้นะคะ จากลิงก์ที่คุณครูแปะไว้นะคะสำหรับนักเรียนที่เรียน on demand คุณครูจะแปะลิงก์สำหรับคำศัพท์เพิ่มเติมไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ นักเรียนสามารถกดเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ มาถึงส่วนของกิจกรรมวันนี้ค่ะ activity activity วันนี้นักเรียนจะได้ทำเยอะหน่อยนะคะทำทั้งสิ้น สาม ใบงานเลยค่ะ คือใบงานที่ หก ใบงานที่ เจ็ด แล้วก็ใบงานที่ แปด นะคะ ใบงานที่ หก มาดูกันค่ะ ใบงานนี้จะง่ายๆหน่อยนึง เขามีรูปมาให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ดูว่าคำศัพท์ใดที่ตรงกับรูปที่เขาให้มานะคะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ ดูจากในรูปแล้ว ข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อที่หนึ่งผู้ชายในรูป he is a doctor นักเรียนก็ติ๊กถูกลงไปในช่อง doctor เลยนะคะ D O C T O R แล้วก็ทำให้ครบทั้ง เก้า ข้อค่ะสำหรับใบงานที่ เจ็ด และใบงานที่ แปด ค่ะ จะเป็นการเรียงประโยคนะคะ คุณครูจะมีคำมาให้ในประโยค แต่ว่าเขาเรียงอยู่ตำแหน่งที่สลับกันอยู่ค่ะ ให้นักเรียนเรียงให้ถูกต้องตามรูปแบบการแต่งประโยคเนาะ นักเรียนก็จะต้องพิจารณาเริ่มจากประธาน ตามด้วยกริยา ตามด้วยกรรม หรือส่วนขยายของประโยคนั้นๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาทำทั้งสิ้น สอง ข้อค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันว่าเรามีคำว่าอะไรบ้างค่ะ เรามีคำว่า am chef I แล้วก็ a ค่ะ อะไรเป็นประธานของประโยคคะเด็กๆ I ใช่ไหมคะ เราก็เติม I เข้าไปได้เลยค่ะ ประธานแล้วก็ตามด้วยกริยา ระหว่าง am chef a ตัวไหนเป็นกริยาคะ am ถูกต้องเลยค่ะ และได้ I am แล้วสุดท้ายก็จะเป็น chef chef เป็นคำนามนะคะ ไม่อยู่โดดๆ เราจะต้องมี a หรือ an นำหน้า ดังนั้นประโยคนี้เลยจะกลายเป็น I am a chef คือประโยคที่ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเรามีคำว่า friend YouTuber my a is ประธานของประโยคจะเป็นอะไรเอ่ย เขามีตัวใบ้ให้เราแล้วนะคะ ทุกครั้งที่ขึ้นประโยคตัวอักษรแรกจะเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ ดังนั้นเอา my มาใส่ก่อนเลย my my นะคะจะตามด้วยคำนามค่ะ my อะไรดี my friend ถูกต้องเลยค่ะ เพื่อนของฉันได้ประธานของประโยคแล้วค่ะเด็กๆ ตามด้วยกริยาค่ะ is ค่ะ เพื่อนของฉันเป็น เป็นอะไรคะ a YouTuber ใส่ full stop อย่าลืมนะคะ จบประโยคทุกครั้งต้องใส่จุด full stop ให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อให้ประโยคของเราจบอย่างสมบูรณ์ค่ะ ข้อที่เหลือก็เรียงให้ถูกต้องนะคะ ประธานกิริยากรรม หรือส่วนขยายนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะรอชมผลงานของนักเรียนทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน บาย